ครับวันนี้ผมจะมาทำ ภารกิจที่ทุกคนต้องทำนะครับ ถ้าทุกคนมาเจอ Cambridge ก็คือมา punting กันครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคนอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนะครับ ที่ผมมา punting วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มากับทัวร์หรือว่าไม่ได้ไปกับทัวร์ลงในน้ำนะครับ ที่ Cambridge เนี่ยมันจะมี River Cam นะครับ ก็คือเป็นแม่น้ำที่ผ่านในเมืองของ Cambridge นะครับ ซึ่ง Cam Cambridge นั่นแหละมันได้ชื่อมาจากเมืองมันได้ชื่อ หรือแม่น้ำมันได้ชื่อมาจากเมืองนี้นี่แหละครับ ทุกคนสามารถไปทัวร์ ได้นะครับ แบบไม่ต้องไป punt เองนะครับ เขาจะมีทัวร์ให้นะครับ จะบอกอืมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทางขวาทางนี้เป็น มหาลัยอะไรทางนี้เป็นมหาลัยอะไร มันก็จะมีหลายทัวร์แล้วตรงส่วนใหญ่ของแม่น้ำแคมเนี่ยก็จะมีมหาลัยของ Cambridge University นะครับ มีแต่ละ college ก็อยู่ทั่วๆไปกระจายกระจายไป ผมเคยไปทัวร์แล้วนะครับ มันก็สบายดีนะครับ นอนไป ตลอดระยะทาง แต่ว่าผมอยากพาเพื่อนมาด้วยครับ ถ้าไปทัวร์เนี่ยมันก็จะไม่สนุกครับ ผมก็เลยต้องลองทำเองครับ ผมเป็นทัวร์
เราจะได้ว่ายน้ำแบบ
นี่นะครับทุกคน P'Poon จะพาเราไปพัดแล้ว
ทำไมเขาปล่อยมาให้อย่างนี้อ่ะ
เลี้ยวดิพี่
เลี้ยวไม่ถูก
ตอนที่ผม punt เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าผมต้องดันไปทางไหน มันถึงจะเลี้ยวไปทางไหน
โอ้ย ไปยังไงให้มันตรงๆวะ
แต่ที่ยากไปกว่านั้นครับ คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวลำเดียวบนแม่น้ำนะครับ เขามีอีกเป็นสิบยี่สิบลำครับ คอยจะมาชนคุณอยู่ตลอดเวลาครับ
พี่บุญไม่ทำให้ traffic เรือพังทุกอย่างอ่ะ
Sorry sorry first time
โดยเฉพาะเนี่ยไอ้พวกลำที่เหมือนผมเนี่ยครับลำที่จะไปเองเนี่ยคือมันไม่มีใครทำเป็นเลยสักคนนะครับ แล้วก็แบบพยายามจะไปครับ แล้วก็ชนกันไปมั่วไปหมดเลย
ทุกคนจะ มีคนเยอะมาแล้ว โอ้โห คนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ แต่ก็อันนี้คือครั้งแรกที่ผมมาลอง punt นะครับ ผมเคยมากับทัวร์แล้วนะ ก็แนะนำให้มากับทัวร์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นจระเข้ขวางคลอง
แล้วเรือผมเนี่ย ผมไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเป็นเพราะเรือนะครับ มันหมุนตลอดเลยครับ
Sorry sorry แล้วเราจะรอดยังไงครับพี่
หนักแล้ว
เอ้ย
ขวางกล้องมันขวางกล้องอีกแล้ว
อืม thank you thank you คนแม่งต้องคนแม่งต้องทำให้เราอ่ะพี่ฮะอายไหมฮะ
เขาเขามีเขามีงานทำครับ คนเขามีงานทำเขาก็ควรจะ
ทุกคนครับเราเพิ่งโดนชนนะครับ เราไม่เราเราไปชนเขา
เราไปถึง
เราไปชน
ระวังมีอันนึง
ข้างหลัง
เขาทำอะไรทุกอย่างกู
เขาหลบได้ I'm sorry I'm sorry I'm sorry
หมุนเรือก่อนหมุนเรือก่อน
สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่ชาย คนบอกว่าพันเป็น
อ่ากูไม่เคยบอกว่า punt เป็นครับ
อุ้ย
เนี่ยโดนโดนหมุนอีกแล้ว
ทุกคนเราโดนแซนด์วิชทุกคนเราโดนแซนด์วิช
เออเราอยากพยายามจะหมุนเลยดีไหม
เรือใหม่มาอีกแล้ว
ทำไมเรือเรามันเอียงจังอะมันไปซ้ายอีกแล้ว
ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวนี้ไปฝั่งนู้นเลี้ยวไปฝั่งนู้นพายตรงนี้พายตรงนี้มันมีข้างหลังอีกทุกคน ว้าวเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆโชคดีที่เราไม่โดนแบนจากหน้าน้ำนะหมุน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 พายไปดิพาย
ไปเราหมุนเลย
แล้วเราหมุนกลับยังไงครับพี่ <laughs> เราจะกลับหลังใช่ไหม
ไปในเกียร์ อาร์
โอ๊ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเอ้ยสวยสวยเรา หมุนหมุนได้แล้วหมุนได้แล้ว
เขาช่วยเราหมุนละเขาช่วยเราหมุน
เขาเขาจะชนเราไง
แต่เขาช่วยเราหมุน
นี่
เอ้ยเขาช่วยเราหมุน สุดยอดมาก
เออ
อันนี้คือ พลเรือเอกปุญญพัฒน์
อุ้ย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 
ตอนเราไปได้ครึ่งทาง มันก็เหมือนอยากจะให้เรากลับครับ เรือมันก็หมุนเองกว่าเราจะหมุนได้ออกไปอีกนะครับ ผมก็ไปเทียบท่ารอสักนิดนึงครับ จริงๆเขาไม่ให้เทียบท่านะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ครับตอนนั้น แล้วก็ไปถ่ายรูปกันชิลเลยพอถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ผมก็พอที่จะควบคุมเรือเป็นครับ ผมพอจะรู้ว่าแทงไปทางนี้อะไรยังไงเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไปได้อีกสักพักครับ
เราชนกี่รอบแล้วล่ะเนี่ย ปัง
<laughs> ใครใครอยากลองพันบ้าง
ไม่
กูกลัวจะตกน้ำโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
พักก่อนพักก่อนไม่ไหวแล้ว
จนกระทั่งมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะเป็น accommodation ครับ ก็คือที่พักหอพักนักศึกษานะครับ ของ college ใน Cambridge University นะครับ ที่นี่เนี่ยมันจะ มันจะมีทางโค้งไปทางขวาใช่ไหมครับแม่น้ำมันจะโค้งไปทางขวา ผมก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะพอละกว่าจะกลับออกมาได้ ผมต้องใช้แรงแขนทั้งหมดที่มี แล้วก็เกือบแรงที่ทั้งหมดในวันนั้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับที่ผมติดอยู่ตรงนั้น ผมหมุนไปหมุนมานะครับ หมุนไปหมุนออกมาจะออกมาได้แล้ว ก็โดนชนให้หมุนเลี้ยวกลับมาใหม่ จะออกมาได้แล้ว ก็โดนชนออกมาใหม่
Tropical English person
จะหมุนออกมาได้ละผมชนขอบคลองครับ ออกมาได้จากตรงนั้นก็คือผมเป็นโปรแล้วครับ ผมก็ไปไปทางตรงตลอดครับ ผมรู้สึกว่าถ้าผมไปสมัครงานวันนี้เนี่ยเขารับผมแน่นอนครับ
อุ้ย
นี่จุ๊บไปหนึ่งที
เขาน่าจะเขาน่าจะแบบเจอแบบนี้เยอะ
ก็ถ้าใครมาเที่ยว Cambridge นะครับ ผมก็แนะนำมา punting เลยนะครับ แต่ว่าอย่าไปทำเองนะครับ มันไม่คุ้ม ถ้ามาเที่ยวเนี่ย คุณอาจจะได้ทัวร์ในราคา สิบแปดถึงสามสิบ ปอนด์นะครับ มันแล้วแต่ที่ครับ มันมีหลายที่ มันมีหลายส่วนของแม่น้ำนะครับ ก็ไปศึกษากันได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะ punt เองนะครับ ก็อาจจะเสียตังค์แพงกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาให้เช่าเป็นรายชั่วโมงใช่ไหม แล้วผมเนี่ยเอาไปคืนเขาช้าครึ่งชั่วโมงเขาก็คิดตังค์เพิ่มนะสิครับ คุมไม่เป็นนะครับ กว่าจะคุมได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไปไม่รอด ห้าสิบ เมตรจากที่ออกมาเลย อะไรประมาณนี้นะครับ คิดเอาเองดีๆแล้วกัน